Predator Badlands บอกตรงๆเลยว่านี่คือหนังที่ผมรู้สึกสงสัยมานานแล้ว และก็ตั้งตารอมากที่สุดในปีนี้เลย จนกระทั่งพวกเราได้เห็นตัวอย่างนี้ออกมากันสักที และก็มีการเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยของอนาคตแฟรนไชส์เรื่องนี้ที่มันจะเกี่ยวข้องกับเอเลี่ยนกับ Predator ด้วย อีกทั้งยังมีเบาะแสสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเวแลนด์ยูทานิด้วยเช่นกันครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าผมเองไม่เคยเล่าเรื่องตัวของ Predator เลย ทั้งๆที่มันคือหนึ่งในตัวละครที่สมควรที่จะเล่านะ ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยละกันที่ผมพูดถึง Predator เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ถ้าจะให้ผมสรุปเร็วๆเลยว่าช่วงที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับแฟรนไชส์นี้บ้าง ผมมีความรู้สึกที่ว่าหนังที่พยายาม reboot ใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Predator แล้วก็ The Predator หรือแม้แต่ในภาคของ Prey ก็ตามแต่ แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าในภาคของ The Predator มันคือภาคที่ทำให้เสียอารมณ์สุดๆเลยครับ เหมือนจะทำให้ทั้งแฟรนไชส์ดูแย่ไปเลย แต่หลังจากนั้นมาพวกเขาก็กลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือกที่จะปล่อย Prey ลงสตรีมมิ่งโดยตรง และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสงสัยครับ เพราะว่าผู้กำกับอย่างแดนเทคเทนเบิร์กดันเลือกทำหนังพาพวกเราย้อนไปกับจุดเริ่มต้นนะสิครับ และตัวของเขาเองก็ทำมาดีมาก และนั่นก็ทำให้เขาได้คุมโปรเจกต์ต่ออีก 2 เรื่อง เขากำลังจะปล่อยหนังแอนิเมชันของ Predator ด้วยนะสำหรับหลายๆท่านที่อาจจะไม่ได้ติดตาม Predator ในช่วงนี้ พวกเขาวางแผนที่จะลงใน Hulu ครับ ก็จะเป็นในช่วงซัมเมอร์นี้ มันจะเป็นแนวในแบบเรื่องสั้นแบบ Anthology ที่มันจะมี 3 เรื่องย่อยที่เล่าเรื่อง Predator ในยุคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในยุคซามูไร สงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็รวมถึงยุคของไวกิ้ง และพวกเราก็ได้เจอกับตัวอย่างหนังของ Predator Badlands ที่มันกำลังจะพาเราเข้าไปในอนาคตที่ไกลมากๆครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะเปลี่ยนเส้นทางของ Predator ที่แตกต่างกันออกไป หนึ่งในสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกท่านเองก็รู้สึกเหมือนกับผมด้วยก็คือ การที่ Predator กลายเป็นตัวเอกของเรื่องครับ แล้วก็จะเป็น Predator ที่ถูกขับไล่จากเผ่าพันธุ์ของตัวเองด้วย ถ้าท่านผู้ชมยังจำกันได้เผ่าพันธุ์ของมันที่ชื่อว่ายาวจา มันจะมีนิสัยที่ชอบเดินทางข้ามดาวครับ เพื่อที่จะไล่ล่าเหยื่อที่แข็งแกร่งที่สุดที่มันจะหาได้ ในตำนานของ Predator มันจะมีคำว่า Bad Blood ที่เอาไว้เรียกพวกยาวจาที่หันหลังให้กับพวกเดียวกัน หรือเป็นพวกที่ทำผิดกฎเกียรติยศของเผ่าพันธุ์แบบรุนแรง ถ้าเราจะมาตีความคำพูดที่ว่า First Hunt อาจจะหมายถึงว่า Predator ตัวนี้อาจจะไม่เคยล่ามาก่อนเลยก็ได้ หรืออาจจะทำเพื่อที่ว่าได้รางวัลแบบปลอมๆ หรือมันอาจจะเป็นพวกที่ไม่ชอบสู้เลยก็ได้นะครับ ส่วนคำว่า last chance คือโอกาสสุดท้ายที่จะพิสูจน์ตัวเองเพื่อกลับไปสู่เผ่าพันธุ์ของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะยังไม่ใช่ก็ได้นะครับ เพราะว่าที่จริงแล้วเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าทำไมมันถึงถูกขับไล่หนึ่งสิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันโดดเด่นกว่าภาคอื่นก็คือการที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบนโลกครับ ถึงแม้ว่าไทม์ไลน์ของหนังจะอยู่ในอนาคตที่ไกลมากๆ แต่ถ้าพวกเรามาดูจากภาพของภูมิประเทศ ท้องฟ้า และก็สภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นในตัวอย่าง มันทำให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่บนดาวอื่นอะไรแบบนั้นเลย และสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ผมชอบมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้ว Predator ควรที่จะเป็นนักล่าทั่วจักรวาล แต่ที่น่าตลกไปกว่านั้นก็คือก่อนหน้านี้ พวกมันดันมาแต่บนโลกนะสิครับ และไม่หนำซ้ำก็ยังแพ้คนที่อยู่บนโลกซะด้วย นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างเห็นด้วยเลยแหละครับ ที่พวกเขาจะได้มีการสำรวจจักรวาลกับพวก Predator แบบจริงจังสักที ก่อนที่พวกเราจะลงรายละเอียดที่มันลึกกว่านี้ กับเรื่องที่ว่ามีความเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของเอเลี่ยนปะทะ Predator ผมขอพูดถึงเรื่องของหน้าตาของ Predator ในภาคนี้กันก่อนนะครับแฟนๆหลายคนอาจจะรวมถึงผมเองด้วยเช่นกัน มันอาจจะเป็นเรื่องที่ใหม่ก็ได้ครับที่เราไม่เคยเห็น Predator แบบนี้มาก่อนเลย เมื่อพวกเรานึกถึง Predator มันควรที่จะเป็นอะไรที่น่ากลัวใช่ไหมครับ แต่พอผมดู Predator ตัวนี้มันทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เลย มันก็เลยทำให้ผมจำได้ว่าตอนที่ผมดูเอเลี่ยนปะทะ Predator มันมีความรู้สึกผูกพันกับ Predator แบบนั้นมากกว่าครับ แต่มันก็ยังเป็นสิ่งที่ยอมรับได้นะ เมื่อเราจะมาเปรียบเทียบกับเนื้อเรื่องของภาคนี้ที่พวกเขาพยายามที่จะนำเสนอเรา ผมเชื่อว่าทุกคนอีกหน่อยก็คงจะชินกับหน้าตาแบบนี้นั่นแหละ ย้ำอีกทีครับว่า Predator ตัวนี้เป็นตัวเอกนะ แล้วก็ยังคงเป็น Predator ที่ไม่สามารถพูดอะไรได้ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ตัวละครอย่างเอลเฟนนิงได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้น เพราะว่าเธอจะได้เดินทางร่วมกับ Predator ตัวนี้ในภารกิจของมัน เรื่องราวของเธอก่อนหน้านี้ยังคงเป็นอะไรที่ลึกลับอยู่ เพราะว่ามันมีแค่ข้อมูลที่บอกไว้ว่าเธอเป็นฝาแฝด และก็ดูเหมือนว่าเธอจะได้ออกไปสำรวจโลกเป็นครั้งแรก แต่ในตัวอย่างนี้กลับเปิดเผยเบาะแสหนึ่งเกี่ยวกับตัวเธอครับ ซึ่งได้ปรากฏว่าเธอเป็น android จากเวแลนยูทานิ เพราะว่ามันจะมีฉากสั้นๆที่ตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีขาว และถ้าพวกเราซูมเข้าไปก็จะได้เห็นโลโก้เวแลนยูทานิ ใครที่เป็นแฟนๆเอเลี่ยนก็คงจะรู้จักกันดีว่าบริษัทนี้โผล่มาเกือบทุกภาคเลย และก็เป็นคนที่สร้าง android ที่อยู่ในหนังทุกเรื่องของเอเลี่ยนด้วย ผมได้ทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับตัวของเดวิดที่ตัวของเขาจะได้กลายมาเป็นภัยคุกคามใหม่ของเอเลี่ยนในอนาคตด้วย แล้วก็รวมถึง Engineer แล้วก็รวมถึงสาร Z01 ถ้าท่านไหนที่ยังไม่ได้ฟังก็แวะไปฟังกันได้นะ ดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกเขากำลังจะมีการวางรากฐานใหม่ครับเพื่อที่จะปูทางไปสู่เรื่องของเอเลี่ยนปะทะ Predator ในอนาคต มันเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าผมคิดถึงเรื่องนี้มาโดยตลอดเลย ตั้งแต่ที่ผมทราบว่าดิสนีย์ได้เข้ามาซื้อ Fox มันเหมือนว่าพวกเขากำลังจะเริ่มสร้างหนัง Predator กับเอเลี่ยนแล้วก็ทำให้2แฟรนไชส์นี้มาบรรจบกันเหมือนกับหนังอเวนเจอร์ของจักรวาลมาเวลอะไรแบบนั้นเลยครับตอนนี้พวกเรารู้แค่ว่าเอเลี่ยนโรมูลัสจะมีภาคต่อ แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าตัวละครในภาคนั้นจะมีการเชื่อมโยงกับในหนังภาคนี้ไหมหรือมันอาจจะมีการแยกกันไปเลย ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมเองค่อนข้างชอบเลยนะ กับทิศทางใหม่ของเอเลี่ยนในตอนนี้ที่เอเลี่ยนพยายามหาทางตัวเองไปต่อให้ได้ มันมีความเป็นไปได้หลายอย่างมากเลยครับที่จะบอกว่าเอเลี่ยนปะทะ Predator จะเกิดขึ้นแน่ๆ แล้วการที่หนังเรื่องนี้เอา android ที่มาจากเวแลนยูทานิมาใส่ในหนังภาคนี้แล้วก็จับคู่กับ Predator ผมค่อนข้างชอบนะ มันเหมือนว่าเธอจะกลายมาเป็นตัวแทนให้กับคนดู เพื่อที่จะคอยแปลสิ่งต่างๆที่ Predator ต้องการ อย่างเช่นการพูดหรือว่าการอธิบายสิ่งต่างๆ ให้เข้าใจนั่นเอง แต่ก็หวังว่าเธอคงจะไม่ใช่เดวิดนะ กลับกลายมาเป็นว่าหนัง Predator ในภาคนี้ตัวร้ายที่แท้จริงก็คือ Android ตัวนี้นั่นเอง เอาจริง ๆ แล้วผมเองยังสรุปอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วก็ยังวิเคราะห์อะไรไม่ได้มาก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างใหม่ จุดที่น่าสนใจที่ว่าภารกิจสุดท้ายของเขาอาจจะหมายถึงกับการที่เขาจะต้องไปล่าสิ่งมีชีวิตที่ฆ่าไม่ได้หรือเปล่า มันก็คงจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นใช่ไหมครับ เพราะถ้าเรากำลังอยู่ในจักรวาลของเอเลี่ยนแล้วล่ะก็การที่จะพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่ฆ่าไม่ได้ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตนั้นมันสมบูรณ์แบบเกินไปครับ แน่นอนว่าผมจะนึกถึงซีโนมอร์ฟเป็นตัวแรกเลย แต่ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับว่ามันอาจจะเป็นการทดลองอะไรบางอย่างของบริษัทเวแลนก็ได้ เพราะว่าในฉากสุดท้ายเราจะเห็นว่าเขากำลังเผชิญกับปีศาจตัวใหญ่มากๆ นี่เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้มันคืออะไร และมันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับสารไฮบริดตัวใหม่ หรือก็คือ Z01 นั่นเองครับที่มันทำมาแล้วกับ Offspring นั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับผมแนะนำจริงๆว่ามันสำคัญมากๆสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ทราบนะครับว่า Z01 คืออะไร แล้ว Offspring มันคืออะไร แนะนำว่าไปฟังคลิปที่ผมทำไปแล้วนะครับจะได้เข้าใจกับจักรวาลที่พวกเขากำลังจะสร้างมากขึ้นภาพยนตร์ Predator Badlands มีกำหนดเข้าฉายโรงหนังในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2025 ครับ ในรูปแบบของ IMAX ด้วย ก็ถือว่าอีกหลายเดือนเลย แน่นอนครับ Predator จะต้องสู้กับอะไรบางอย่าง ที่อาจจะเป็นลูกผสมของ Xenomorph ก็ได้ ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ที่อาจจะมีการปรากฏในภาคนี้ด้วยเช่นกัน ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่ามันคืออะไร ท่านผู้ชมดูตัวอย่างนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ แล้วก็มีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง มีทฤษฎีอะไรไหมที่น่าจะเป็นไปได้ หรือนี่อาจจะเป็นการเชื่อมโยงไปสู่ภาคของเอเลี่ยนปะทะ Predator ก็ได้ ท่านผู้ชมคิดกันยังไงบ้าง ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แนะนำว่าติดตามช่องผมเอาไว้นะครับ เพราะว่าผมจะมาพูดถึงข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องกับ Alien Earth ด้วย เอาไว้เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ แนะนำว่าห้ามพลาดกันเด็ดขาดเลย หลายๆท่านที่กำลังสงสัยว่าผมหายไปไหน จริงๆแล้วผมเองก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี ก็อย่างว่าแหละครับผมเองไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็พยายามจะทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังบ่อยๆกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เอเลี่ยนกันบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย